นั่นไง จะเล่านิทานเรื่องเป็ดให้ฟัง นั่นไง แม่เมย์จะเล่านิทานให้ฟัง เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมอง น้ำในคลองทำไมไหลแรงจัง พ่อเป็ดจะมีสีเขียวเข้ม หัวสีเขียวเข้ม เป็ดตัวเมีย จะเป็นสีน้ำตาลลาย เป็ดตัวผู้จะหัวสีเขียวแล้วขาสีส้ม นั่นแม่เป็ดอาบน้ำแล้วค่ะ นั่นแม่เป็ดอาบน้ำแล้วเห็นไหมคะ แม่เป็ดดีใจที่แดดออก โอ้โห แม่เป็ดอาบน้ำแล้ว ชอบเป็ดอาบน้ำมาก เป็ดยังสะอาดเลยคะ เด็กๆทุกคนอาบน้ำด้วยนะคะ ว้าย โอ้ย ตัวผู้ ตัวผู้เขาป้องกัน ป้องกันไม่ให้ใครมาใกล้ภรรยาของเขานะ เดี๋ยวเราก็จะต้องได้เอาจักรยานพันล้านของเราออกมาแล้ว มันแขวนไว้ข้างฝาเลยจักรยานพันล้านเราอะ ไปต่อนะคะ เล่านิทานต่อ แต่ละวันที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ เด็กๆ น้ำตรงนี้ พ่อเป็ดแม่เป็ดไม่มาเล่นแล้วค่ะ เพราะว่าน้ำไหลแรงเกิน พ่อเป็ดแม่เป็ดไม่ชอบ อันตรายก็เลยไม่มาว่ายน้ำที่ไหลแรงแบบนี้ ใบที่มันเป็นมงคลนั้นเนี่ย ทำไมเขาตัดออก โอ้ อยู่ดีๆก็ตัดออก ก่อนจะปิดกล้อง จะบอกว่าวันนี้มาทำอะไรคะ วันนี้จะพาไปเดินเที่ยวตามเมืองที่ตัวเองเที่ยวชมในประเทศเยอรมันนะคะ ตามเมืองทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ คลิปต่อไปค่ะ